วันนี้เมื่อเวลา สิบสี่นาฬิกาที่สำนักงานเทศบาลตำบลสังขะ นางกิ่งกาญจน์ พัวไพฑูรย์ นายกเทศมนตรีตำบลสังขะ ได้แถลงโต้กลุ่มสมาชิกสภาเทศบาลตำบลสังขะบางส่วน ที่ให้ข่าวสื่อมวลชนไม่ตรงตามข้อเท็จจริง ก่อให้เกิดความเสียหายแก่เทศบาลตำบลสังขะ และคณะผู้บริหาร สืบเนื่องจากเมื่อวันที่สี่
กี่ไร่พี่ทั้งหมด
มิถุนายนที่ผ่านมา นายยุทธนาอ่อนจันทร์ รองประธานสภาเทศบาลตำบลสังขะ พร้อมทีมสมาชิกสภาเทศบาลตำบลสังขะจำนวน แปด คน ได้เปิดเผยหนังสือเอกสารการร้องเรียนกับหน่วยงานต่างๆ กล่าวหาว่านายกเทศมนตรีตำบลสังขะมีพฤติกรรมส่อไปในทางทุจริต
คือไม่รู้ว่าคุณลงที่ไหน
โดยไม่ยอมรับการตรวจสอบของสภาเทศบาล ดำเนินการขุดลอกสระน้ำสาธารณะ มีการกระทำส่อไปในทางทุจริต นำรถดับเพลิงของเทศบาลไปใช้ในกิจการส่วนตัว เสนอโครงการบริหารจัดการน้ำเพื่อแก้ไขปัญหาน้ำท่วม
ทางนู้นด้วยบ่ ทางนู้นคือ
ในราคาที่สูงเกินกว่าความเป็นจริง ไม่แก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของชาวบ้าน จากปัญหาโรงสีข้าวที่ตั้งอยู่ใกล้ชุมชน โดยการร้องเรียนทั้ง ห้า ประเด็น มีการร้องเรียนไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหลายหน่วยงานตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ซึ่งทั้งหมดได้รับการแก้ไขเรียบร้อยแล้ว
ประเด็นที่หนึ่งนะคะ ซึ่งเขาบอกว่าจงใจปกปิดการใช้จ่ายงบประมาณโดยไม่ยอมรับการตรวจสอบของสมาชิกสภาเทศบาลนะคะ ในกรณีนี้ก็อยากจะขอชี้แจงว่าการที่สภาต้องการตรวจสอบการบริหารงานของนายกเทศมนตรีโดยเรียกให้เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานเข้าชี้แจงต่อคณะกรรมการตรวจสอบที่สภาแต่งตั้งขึ้นโดยตรง ซึ่งการปฏิบัติงานนอกเหนือจากอำนาจของสภาตามที่กฎหมายบัญญัติ นายกเทศมนตรีจึงแจ้งให้สภาดำเนินการตรวจสอบการบริหารงานของ นายกเทศมนตรีโดยการให้ตั้งกระทู้ถามในที่ประชุมสภาตามกฎหมาย แต่สภาเทศบาลตำบลสังขะก็ไม่เคยบรรจุวาระการตั้งกระทู้ถามดังกล่าวแต่อย่างใดนะคะ อันนี้ก็มีเอกสารที่พร้อมที่จะให้ทางผู้สื่อข่าวนะคะสำหรับประเด็นที่สอง ดำเนินการขุดลอกสระน้ำสาธารณะมีการกระทำส่อไปในทางทุจริต ซึ่งในประเด็นนี้ ก็มีการนำเสนอ ภาพการนำชี้สระน้ำที่มีการขุดลอกและแจ้งว่าเป็นโครงการขุดลอกสระน้ำสาธารณะของเทศบาลตำบลสังขะด้วยงบประมาณ ห้าแสน บาท และมีการขุดลอกอย่างต่อเนื่องมานานไม่หยุดข้ามไปข้ามมาทั้งสองสระ มาจนถึงขณะนี้นะคะ นี่ก็จะขอชี้แจงนะคะว่าตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เทศบาลสังขะได้ประสบภัยพิบัติภัยแล้งนะคะ แหล่งน้ำดิบที่ใช้ในการผลิตประปาประปาบริเวณสระขวามีปริมาณน้อยนะคะ จึงได้มีการ แล้วก็การผลิตน้ำประปาก็น้อยนะคะ ทางเทศบาลสังขะจึงได้มีการ จัดงบประมาณ ห้าแสน บาทขุดลอกเพิ่มพื้นที่การกักเก็บน้ำแล้วก็ชักน้ำตามคำร้องขอของประปาส่วนภูมิภาค การการดำเนินการโครงการการดังกล่าวผู้รับจ้างผู้ดำเนินการตามสัญญาได้ส่งมอบงานให้กับเทศบาลสังขะเรียบร้อยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก สำหรับภาพที่สมาชิกทั้ง แปด คนยืนชี้พร้อมกับนำเอกสารขึ้นชี้นะคะ ซึ่งมีเจตนาทำให้ประชาชนนะคะเข้าใจผิดโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ โครงการที่เป็นโครงการที่เสร็จเรียบร้อยไปแล้วตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก แล้วก็ได้นำร้องเรียนไปทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็มีการ ดำเนินการสอบเสร็จเรียบร้อยไปแล้ว แต่ก็นำมานะคะนำมาทำให้ประชาชนได้เข้าใจผิด ยืนบริเวณสระที่กำลังมีการขุดลอกของกรมโยธาและผังเมืองนะคะ แล้วก็ของประปาเขตแปดที่กำลังขุดลอกชักน้ำ ชักคลองน้ำเข้าสู่หัวกะโหลกนะคะอันนี้ก็ถือว่าเป็นการทำให้ประชาชนเกิดความเข้าใจผิดนะคะ เทศบาลสังขะได้มอบหมายให้กับงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเตรียมความพร้อมของรถดับเพลิง นะคะ ได้แบ่งออกเป็นสองชุด ชุดที่หนึ่งก็คืออยู่เทศบาลสังขะอีกชุดที่หนึ่งก็อยู่บริเวณสี่แยก ไฟแดงข้างอำเภอที่ว่าการอำเภอสังขะ และเมื่อได้มีการไปดำเนินการแล้วปรากฏว่าตรงที่เราไปจอดรถตรงสี่แยกไฟแดงไม่สะดวกไม่มีห้องน้ำไม่มีที่พักผ่อนนะคะ คณะหัวหน้าชุดจึงมาขอไป ตั้งจุดที่หน้าบ้านพักของนายกเทศมนตรีดิฉันจึงได้อนุมัติให้บริเวณหน้าบ้านเป็นสถานที่จอดรถดับเพลิงได้ ซึ่งดิฉันเองนะคะนายกเทศมนตรีตำบลสังขะก็ไม่เคยได้ใช้รถดับเพลิงของเทศบาลในการกิจการส่วนตัวแต่อย่างใดนะคะอันนี้ก็จะมีเอกสารให้ทางผู้สื่อข่าวได้ทราบนะคะ ประเด็นที่สี่โครงการบริหารจัดการน้ำเพื่อแก้ไขปัญหาน้ำท่วมในราคาที่สูงกว่าความเป็นจริงมาก อันนี้ก็อยากจะนำเรียนชี้แจงนะคะว่ายังไม่เคยเสนอโครงการบริหารจัดการน้ำเพื่อแก้ไขปัญหาน้ำท่วม เข้าวาระการพิจารณาของเทศบาลของสภาเทศบาลแต่อย่างใดนะคะ ซึ่งในความเป็นจริงโครงการดังกล่าว เป็นโครงการที่กรมโยธาและผังเมืองได้รับอนุมัติงบประมาณจากคณะรัฐมนตรีและเข้าดำเนินการเป็นคู่สัญญาโดยตรง และแจ้งให้เทศบาลตำบลสังขะทราบในฐานะหน่วยงานเจ้าของพื้นที่ทราบเท่านั้นนะคะ อันนี้ก็เป็นโครงการของกรมโยธาและผังเมืองนะคะ ตอนนี้กำลังมาดำเนินการหลายๆโครงการในพื้นที่เขตอำเภอสังขะนะคะ ส่วนประเด็นที่ห้านะคะ ขอร้องเรียนว่าไม่แก้ไขความเดือดร้อนของชาวบ้านจากปัญหาโรงสีข้าวที่ตั้งใกล้ชุมชน กรณีได้รับความเดือดร้อนจากตัวมอดรวมทั้งฝุ่นละอองและควันดำนะคะ อันนี้โรงสีข้าวตามคำร้องเรียนก็คือโรงสีข้าวรวมชัย ซึ่งได้รับการคัดเลือกให้เป็นสถานที่เก็บรักษาข้าวตามโครงการรับจำนำข้าวนะคะ ซึ่ง เป็นการรับจำนำข้าวของรัฐบาลต่อมาเมื่อมีการควบคุมอำนาจโดยคณะคสช.ก็ได้มีคำสั่งห้ามเปิดโกดังข้าวจนกว่าจะได้รับอนุญาตจากคสช.จึงเป็นเหตุให้การเข้ารมยาเพื่อป้องกันแมลงทำลายข้าวเกินกำหนดทำให้ยาที่รมข้าวเสื่อมจึงมีแมลงเข้าไปกัดกินข้าวที่เก็บไว้นะคะต่อมาคสช.ก็ได้มอบหมายให้นายอำเภอสังขะสัสดีสังขะตลอดจนส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง นะคะรวมถึงเทศบาลสังขะเข้าร่วมการเปิดโกดังข้าวของโรงสีรวมชัยแล้วก็ดำเนินการรมยาตามกำหนดซึ่งในครั้งนั้นเทศบาลสังขะก็ได้จัดเจ้าหน้าที่แล้วก็ เครื่องมือร่วมในการพ่นหมอกควันไล่แมลงทำให้ปัญหาดังกล่าวได้ยุติลงตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด แล้วนะคะ สำหรับที่มีการร้องเรียนว่าฝุ่นละอองแล้วก็ควันดำจากโรงสี เนื่องจากโรงสีข้าวรวมชัยตั้งอยู่ในเขตตำบลบ้านชบนะคะอบต.ชบ อยู่นอกเขตทำการของเทศบาลสังขะแต่ถึงจะอย่างไรก็ดีผลกระทบของพี่น้องในเขตเทศบาล ของเราจึงได้ประสานในส่วนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ได้แก่ ได้ประสานอุตสาหกรรมจังหวัดสุรินทร์เพื่อขอรับทราบข้อเท็จจริงดังกล่าวนะคะก็ได้รับการแจ้งนะคะว่า อยู่ระหว่างการตรวจสอบคุณภาพการดักจับฝุ่นละอองแล้วก็ควันดำของโรงสี รวมชัย โดยที่ผ่านมาคุณภาพของอากาศที่วัดได้มีฝุ่นละอองและสิ่งเจือปน ไม่เกินกว่าที่กฎหมายกำหนด
ไปแจ้งให้สมาชิกกลุ่มที่ไปร้องอ่ะที่ไปยืนชี้ที่ศาลให้เข้าใจไหมว่าเหตุการณ์เกิดเป็นอย่างเนี้ย มันเหมือนกับแบล็กเมล์เทศบาลหรือเปล่า
ก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าเขามีเจตนา อะไร เป็นการเบ่งเบี่ยงเบนให้ประชาชนให้เกิดความเข้าใจผิด ซึ่งมันเป็นโครงการที่มีมาตั้งนานแล้วมีตั้งแต่ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก สองปีมาแล้วนะคะก็นำมาโยงให้กับของโครงการของงบประมาณโยธาและผังเมืองซึ่งตอนนี้กำลังขุดลอกเพื่อที่จะให้ประชาชนเข้าใจผิดคิดว่าเป็นโครงการเดิมที่เทศบาลสังขะเคยได้มีการขุดลอกเมื่อสองปีที่แล้ว
เราได้ชี้แจงในสภาแล้วด้วย
แล้วเราเคยได้ชี้แจงไปในสภาแล้วค่ะ
แล้วถ้าชี้แจงขนาดนั้นแล้วเขายังไม่เข้าใจ เทศบาลมีมาตรการใดที่จะดำเนินการในกรณีอย่างนี้เกิดขึ้นนะ
ต่อไปก็คงจะต้องดำเนินการในทางกฎหมายต่อไป
มีมีสาเหตุหรือว่าปัจจัยหลักไหมครับที่ให้มีการต่อสู้หรือว่าเรียกร้องนอกสภาเทศบาลตำบลสังขะครับมีปัจจัยหลักที่เป็นเรื่องของผลประโยชน์ภายในหรือว่าการเมืองภายในไหมครับที่ทำให้เกิดการ มีกระแสข่าวลักษณะแบบนี้ออกมาฮะ
เป็นการทำให้ประชาชนเกิดความเกลียดชังดิฉันซึ่งเป็นนายกเทศมนตรีที่ได้ดำรงตำแหน่งมาสามสมัยติดกัน ก็อาจจะเป็นประโยชน์ทางฝ่ายตรงกันข้ามที่เขาจะเลือกตั้งเป็นนายกเทศมนตรีต่อไปก็คงจะเป็นประโยชน์สำหรับพวกเขาที่มาพยายามที่จะมา บิดเบือนข้อเท็จจริงให้ประชาชนเกิดความเกลียดชังค่ะ
สอบถามนิดหนึ่งครับว่าในเมื่อผู้ร้องเรียนเป็นคณะที่ผ่านการเลือกตั้งมาจากประชาชนก็คือสทแต่ขณะเดียวกันทำไมไม่ใช้กระบวนการในสภาในการตรวจสอบตามช่องทางเช่นตั้งกระทู้สอบถามเคยมีไหมครับหรือว่ามีแล้วทางผู้บริหารได้ ตอบหรืออะไรยังไงได้ทำความเข้าใจมาในระบบของการบริหารท้องถิ่นไหมครับ
ค่ะสมาชิกสภาเทศบาลก็จะทราบนะคะว่าในการที่จะตรวจสอบ ผู้บริหารตรวจสอบเทศบาลก็จะมีการตั้งกระทู้ถามในสภานะคะเขาเคยมีหนังสืออ่า ขอตรวจสอบนะคะแต่เราก็บอกว่าให้ตั้งกระทู้ถามในสภาแต่ก็ไม่เคยตั้งนะคะก็จะตรวจสอบแบบ ตั้งกรรมการตรวจสอบซึ่งอันนี้มันไม่ใช่บทบาทหน้าที่แล้วก็อำนาจของสภา ค่ะ
จากที่ที่เขาร้องเรียนไปที่นี่ก็เลยอยากทราบข้อมูลจริงๆว่ามันเป็นยังไงในฐานะที่เราเป็นประชาชนหรือชาวบ้านในเขตเทศบาลอยากรู้ความจริงว่าที่เขาร้องเรียนไปเป็นจริงหรือไม่จริงป้าอยู่ที่นี่นานเพราะเป็นบ้านเกิดของป้าป้าว่าที่ที่ที่ผ่านมาท่านนายกก็ทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างเพื่อเทศบาลค่ะ
ท่านนายกเป็นคนที่ ทุ่มเทกับประชาชนไม่ว่าน้ำท่วมแล้งอะไรท่านก็ ดูประชาชนตลอดนะคะ ถ้าภัยแล้งท่านก็ให้รถดับเพลิงขนน้ำไปแจกจ่ายให้ประชาชน ถ้าน้ำท่วมท่านก็ ลงไปดูพาน้องๆเทศบาลนี้เอา อ่าอะไรนะคะ เช่น อ่าข้าวไปแจกข้าวกล่องอะไรไปแจกนะคะ ท่านลงพื้นที่ด้วยตนเองเหมือนพัฒนาท่านก็ไปช่วยเก็บขยะเก็บอะไร เองค่ะ ท่านเป็นคนดีนะคะ
ครับ แล้ว ก่อนหน้านี้ที่กระแสข่าวมันไปอีกอย่างหนึ่งอ่ะก่อนที่จะแถลงอ่ะคิดยังไง
ก็ว่าเขายังไงล่ะ ทางฝ่ายโน้นนะคะเขา พูดไม่เป็นความจริงนะคะ
ถือว่าเป็นการเมืองนอกสภาไหม
ค่ะ ก็ว่านอกค่ะ
เล่นนอกเกมนะ
ค่ะ เรื่องนอกเกมนะคะ